ใช่เนี่ย แล้วลมอย่างนี้เลยแล้ว
โดนแล้ว โดนแล้วครับโดนแล้วครับชะโดลำแซะ โอ้โหแรงแบบนี้ครับ สุดยอดครับตัวนี้ โอ้โหอย่างใหญ่ครับตัวนี้ แน่นอนครับโอ้โหไซส์ใจเย็น อีกนิดเดียวเอ้ยใจเย็นขั้นพลาด โอ้โหคาเรโดครับ10-30ครับ วันนี้ Fishing Freestyle นะครับ พวกเราอยู่กันที่เขื่อนลำแชะนะครับ วันนี้มาตามหาปลาชะโดข้างกระชังนะครับ เดี๋ยวมาดูผลงานพวกเรานะครับ ว่าจะรอดหรือว่าจะร่วงนะครับ มีตัวนะครับมีตัวนะครับ ตามมานี่เลย มีตัวนะครับตามมานะครับ สองตัวแล้วนะครับ ไล่นะครับแต่ไม่กัดนะครับ สอบถามไต๋เล็กมานะครับ เวลาตีก็ตีให้ชิดกระชังที่สุดนะครับ อย่าตีไกลมากนะครับ เดี๋ยวเวลาปลากัดแล้วเอาตัวไม่ได้นะฮะ มีปลาจิบนะครับ อยู่แล้วครับอยู่แล้ว อยู่แล้วอยู่แล้วบัสอีกสับอีกบัสสับอีกสุดยอดครับตัวนี้โอ้โหตีเข้ามุมกระชังครับ ปกติเหลี่ยมนี้ไม่ค่อยกัดนะครับโอ้โหโปรบัสแน่นอนครับ หาตัวจนเจอครับ มีไซส์มีไซส์ครับตัวนี้ มีไซส์ครับโอ้โหสวยงามครับ เดี๋ยวไต่หมุนรัวช่วยบัสใจเย็น สุดยอดครับ โหอย่างใหญ่ครับตัวนี้ แน่นอนครับโอ้โหไซส์ใจเย็น อีกนิดเดียวเอ้ยใจเย็นขั้นพลาด
ไม่เป็นไร
โอ้โหคาเรโดะครับ10-30ครับ
ผมจะว่าอยู่ว่าวางขอบ
โอ้โหสุดยอด สุดยอดครับ
มีค่าเลยใช่ไหม
โอ้บัสเพนกวินนี่ไม่เคยทำให้ผิดหวังจริงครับ โอ้โหตัวนี้ กัดตูมเลยครับกัดตกใจเลยครับ แน่นอนจริงครับ โอ้โหเยี่ยมมากครับ ชะโดตัวแรกครับ
ตัวนี้ใหญ่กว่า
ข้างกระชังครับ
เมื่อวานอีก
ลำแชะนะครับ
อ้วนปึ๊กเลยนะครับ
ตัวนี้น่าจะมี6 โลได้นะเนี่ย
ข้างหลังเลยนะ ไม่มีอะไรเสียงจากเดี๋ยวก็หาจังหวะเอาเดี๋ยวก็ เป๊ะ
มาอีกเดี๋ยวมาที่หน้ามาอีกสายก็ไม่ได้นะพวกเนี้ย จะได้แต่ไม่ได้เดี๋ยวมาอีกที่หน้ามาอีก
พอแล้วไปทำคลิปอย่างอื่นบ้างเดี๋ยวมาใหม่
เร็ว มันติดต้นไม้อยู่แล้วเขาเลย ผมกดเอง ไม่ต้องกลัว ผมดูแลอย่างดี
เช้าแม่งไล่เลยโหจะเป็นตัวที่รอเมื่อเช้าเดี๋ยวไล่ ไอ้ที่หูบึ้มบึ้มมีแต่ไซส์นี้ทั้งนั้นเลย
มันกัดแรงๆเลย
ก่อน เมื่อก่อนใช่ไหมไซส์เนี้ยทั้งนั้นเลย
ชวน
ที่ที่บังได้เล็กสุดก็เท่านี้เลยเนี่ย ที่เหลือใหญ่กว่านี้ทุกตัวเลย
เมื่อก่อนจังหวะมันดีมาก
ตัวพี่บาสมาฝนมัน เนี่ยอากาศอย่างนี้แหละ อากาศอย่างนี้เลย เดี๋ยวฝนตก
ตกเข้าทางเลยตกหน่อยนะ
โอ้โหรออะไรอ่ะแล้วปลามันเย็นน่ะปลามันเย็นปลามันก็ลอยดิ
ทำลายนะจะโดนในฝนตกลมนิ่ง
ใช่เนี่ย แล้วลมอย่างนี้เลยแล้ว โอ๊ย บางใหญ่ว่ะ
โดนแล้ว โดนแล้วครับโดนแล้วครับโดนแล้ว โดนแล้ว
เข้าเด้อ
โดนแล้ว
อย่าให้สายหย่อนนะ
มาแล้วครับ มาแล้ว
โอ้โหบางแค่เว้ย
มาแล้วครับ
ได้เว้ย
มาแล้ว
ตัวนี้ไม่กลับเลยระวังคันระวังคัน
มาแล้วครับมาแล้ว ชะโดครับชะโดลำแซะ โอ้โหแรงแบบนี้ครับ
ใหญ่ว่ะตัวเผลอใหญ่
เล็กกว่าเล็กกว่า เห็นตัวแล้ว
พี่ลองดูนะ เล็กกว่าเว้ยแรงเยอะว่ะ
บัส
เรียบร้อย
สุดยอดสุดยอด
แล้ว
เฮ้ย
มันกัดแรงเหรอวะ
บัส
โหดจริงๆเลยตัวนี้นี่โหดจริงๆเลย
ขอบใจมากสุดยอดโหนปั้นเราจนได้
ไหนจะเปิด
เดี๋ยวเรามาชั่งน้ำหนักดูนะครับ เท่าไหร่นะครับให้หายคาใจไปเลยนะครับ เดี๋ยวรอให้ล็อกก่อน5 โล 6นะครับ นี่นะครับดูไซส์ครับโอ้โห
ได้หลายตัวด้วย3-4 ตัวมั้ง
โดนแล้ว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 
เด้งดิเด้งดิเด้งดิ
โดนแล้ว
เด้งดิเด้ง
งัดมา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  งัดมาออกแล้ว
กลัวมันกลัว
ออกแล้ว
อ๋อ
คันขึ้นมาคันขึ้นมา
ปล่อย มาละกลัวมากลัว
เอาเอาเอา โดนแล้วครับโดนแล้วมาโดนแล้วโอ้โหบึ้มเลยตัวนี้
ไม่ลอยเลยไม่ลอยเลยไม่ลอยเลย
ดันออกไปดันออกไปดันเรือไปก่อน
ไม่ลอยเลยหรอลูก
โหมีไซส์ครับตัวนี้ดำปีเลย
พี่ผมว่าเดิน
โอ้โห4 5 4 5
พี่อย่าอยู่กลางพี่ผมว่าปลาหลุดเดี๋ยวไม่ได้หลุด
บาสเดินมาขึ้นมาถึงไหม โอ้โหตัวนี้ดำปีเลยครับ สวยมากเลย สุดยอดตัวนี้ แน่นอนจริง เรียบร้อยเรียบร้อยสุดยอดสุดยอด
เป็นไงล่ะครับ
นายแน่มาก โอ้โหกัดบึ้มเลย
ไม้งามเลยนะวัดนะ
ไม่รู้กัดก็ไม่รู้จะเจอตัวงามเลยดิบาสงามหน้าดิ เสียดายของว่ะ
ปลาวิ่งออก
นั่งอยู่ยาเลย
โดนครับโดนครับ โดน โดนครับโดนครับ โดนครับ โอ้โห โอ้ยโอ้ยโอ้ย โดนครับ เฮ้ย
ว่าแล้วตัวมันไล่ออกมาเลย
สุดยอดครับตัวนี้ เอ้ย มีไซส์ครับ เอ้ย โอ้โห
ปั๊มเปล่าหรอ เล่นไปก่อน
อ่ะหุบเลย โอ้โห สุดยอดวัด มีไซส์หน่อย3 โล
3 โลกว่า
โอ้โห คัน10 20ไม่ต้องเอามาเลยนะครับ
ผมว่าคันมันอ่อนไปตัวนี้
การมันอ่อน
เสียดายของครับ ไป ไป กลับบ้านกินข้าวก่อนปะ
เอ้
เฮ้ยพูดจาดีนะ
ยคนละตัวแล้วเว้ยโอ้ไม่หลุดหรอกเข้าตา
เห็นนะผม
มีอะไรนะวะบังคับไกด์ให้ไต่ฟรีเลยวะ ถ้าไม่อยู่จะให้ไต่ฟรียังไงตัวนี้
ผมไอตัวนั้นแหละที่ผมบอกที่ปลามันขยับออกมาน่ะ ที่เดียวกันเลย
ว่าไม่หมุนสายให้หรอ
โอเค
อุปกรณ์ที่เราใช้นะครับของผมเป็นคัน Black Devil นะครับ16-30 นะครับลอกแอนเทเลสนะครับ PE 3 ถัก4 Play Lab นะครับของบาสเป็นคันคาเรโดนะครับลอก T3 นะครับสาย PE 3 Play Lab เหมือนกันนะครับ เหยื่อเป็น X Base นะครับ ของเต็มคำนะครับ เสียงดีครับไม่มีง้างครับ พักกลางวันนะครับ มาทานอาหารนะครับ ที่ ครัวแพน้องการนะครับ นี่นะครับครัวแพน้องการนะครับ อาหารอร่อยมากนะครับที่นี่ บาสบาสบาส บาสสั่งนานมากแล้วนะบาสสั่งมาเป็นชั่วโมงแล้วนะบาส
เอาปลาเลยทอด
นี่ครับ
ทอดอ่ะมันจะเร็ว
สั่งข้าวมาเป็นชั่วโมงแล้วครับ
ปลาทอดอ่ะปลาทอดอะไรก็ได้
มันจะเร็วใช่ไหม
มันไม่รอ
บาสบาส
มีอะไรอีก
บาสสั่งนานไปแล้วนะ
เขินดูออกหนูรู้หนูเขินใช่ไหม
นี่นะครับดูกับข้าวนะครับ ความรักเพื่อนนะครับเพื่อนแพ้กุ้งมันสั่งกุ้งครับ
อ้าวลืมไปเลย
แน่นอนจริงๆนี่ครับ
เอ้ยอันนี้กุ้งเขื่อนกินได้อยู่
ดูกับข้าวนะครับ
เขื่อนไม่ต้องกลัววัด
น่ากินมากนะครับ เข้ามาตีปลาจิบนะครับ นี่ครับ ตรงนี้ชะโดดำชะโดถ่านเพียบเลยครับ ศูนย์รวมไตเรือเลยครับ เป็นหมายที่วิวสวยมากเลยนะครับ ถึงเวลาตีจิบครับ ชะโดนี่จิบเยอะมากครับ ที่เห็นจิบน้ำนี่ชะโดทั้งนั้นเลยครับ ชะโดล้วนๆ แต่ว่าไม่กัดนะครับ โดนไหม
คือจานติดเลยเหรอพี่
เห็นหัวแล้วมันก็ยัดเลย ที่ตีไวอยู่หรอก
โคตรเร็วเลย เร็วจ๋าเลย นี่อะไรวะ
ชะโดบล็อก
เล็กใหญ่น้ำหนึ่งนะครับ
มาถึงแล้ว
ต่างเรายกเลย ยกเลยว่า
เดี๋ยวดูก่อน
อันนี้แหละของหวานไม่เหมือนใครดีนะถ่ายตัวนี้แหละเชื่อผมดิ
ลึกเปล่า เป็นไงบอกแล้วขอเข้ามาเอาอะไรหน่อย
ใจเล็กแล้วครับอย่างเงี้ย